สนับสนุนรายการโดย บริษัทเหมราชพัฒนาที่ดินจำกัดมหาชน
สเปซเคียงคู่บ้านเคียงคู่คุณ
คุยกันต่อนะฮะเริ่มเลยนะฮะวันเกิดก็รู้สึกจะผ่านพ้นมาเมื่อวานนี้ใช่ไหม
66 ปี
ฮะ
66 ปีแห่งความหลัง
66 ปีสุขภาพยังดีไหม
เขาว่าสุขภาพแกผอมลงไปมากๆเลยนะ แต่ว่าไอ้พวกหมอดูทั้งหลายก็บอกว่าปีนี้เป็นต้นไปทักษิณจะเหนื่อยละ
ก็พูดอย่างนี้หลายปีนะดิ
พูดมาตลอดแต่เขาว่าปีนี้มันดาวมฤตยูดาวนู่นดาวนี่เอาว่ามันไม่มีทางสบายหรอกถ้ายังมีความคิดที่ไม่ดีอย่างนี้
โอ้
ไม่มีทาง
ฮะ
คุณลองนึกดูนะไอ้
ก็เนี่ยก็เป็นความทุกข์นะ
คุณ ถ้าคุณเนี่ยมีเงินเนี่ยเป็นแสนแสนล้านเนี่ย
คือ
คุณไม่มีทางจะทุกข์อย่างหมอนี่เลยนะเพราะว่าเราไม่มีทางใช้ชีวิตแบบนี้แน่
ไม่มีทาง โอ้ไม่
เราไม่คิดที่จะต้องมามีเป็นนักการเมืองใหญ่
มีแต่คืนให้สังคมนะตั้งสมาคมมูลนิธิอะไรแล้วแต่เนี่ยแจกรางวัลให้กับคนที่ทำคุณประโยชน์ให้ชาติให้คนที่ได้โอกาสอะไรอย่างเงี้ยสร้างแล้วก็นั่นเลยลูกๆนะรักลูกมากไปคนละ 2,000 ล้านนะ 5,000 ล้านก็ยังได้
เอาว่าคุณหาความสุขในชีวิตได้แน่นอน
โอ้โห
ไม่ชุบเลี้ยงคนชั่ว แน่นอนคือไม่เลี้ยงคนชั่วแต่นี่เนี่ยชีวิตที่ลำบากเพราะอะไรเพราะยังคิดอยากจะได้อำนาจรัฐ ยังคิดว่าอยากจะเปลี่ยนแปลงเมืองไทยไปตามที่ตัวเองอยากได้
อยาก ความ แค้นด้วยความแค้น
ความแค้นความโกรธแค้นนะแล้วก็บวกกับอะไร
ไม่ได้อย่างใจก็เอา
ความไม่รู้จักพอ ไม่รู้จักพอเนี่ยมันรวมหมดนะบ้าอำนาจบ้าเงินบ้าทองบ้ายศบ้าตำแหน่ง ถูกไหมแล้วอยากเป็นอะไรคนรวยที่สุดในเอเชีย เขาอยากเป็นมากนะ
เป็น ไม่ผู้นำที่รวยที่สุดในโลก
โอ้โหถ้าขนาดนั้นไอ้สู้กับไอ้จอร์จบุชตายเลย <laughs> เพราะไอ้บุชเนี่ย มันเลียนแบบเว้ย
ไม่เขาเนี่ย
เพราะว่าไอ้นั่นเขารวยเรื่องน้ำมันด้วยไง
แต่นี่เขาพิสูจน์ทราบได้ไงเดี๋ยวเขาจะถึงเวลานี่เขาก็ฟอกไปทางนู้นฟอกไปทางนี้ซื้อหุ้นทางนี้อะไรแล้วพิสูจน์ทราบได้ว่าเขารวยเป็นผู้นำที่รวยที่สุด
ไอ้นี่ก็จะรวยน้ำมันอีก
ในโลก
แต่ทั้งหมดเนี่ยความสุขเขาไม่มีเลย ลองคิดถึงคนคนหนึ่งนะถ้า โอกาสของเขานะนี่ใช้คำว่าโอกาสเขาอาจจะตายอยู่ที่เมืองนอกนะไม่มีโอกาสตายบนแผ่นดินเกิดของตัวเองนะ นี่คืออันที่หนึ่งอันที่สองเนี่ยชีวิตที่มีเงินเป็นหลายแสนล้านแต่ต้องแยกกับครอบครัว นะ
<laughs> นี่เขามีความสุขเขาบอกเขามีความสุข
อ๋อก็มันปากมันพูดแบบนี้เองใจไม่มีความสุขคุณดูลูกเขาสิ
อืม
ลูกเขาแต่ละทุกครั้งของวันเกิดจะต้องบอกตลอดหวังว่าสักวันจะได้กอดพ่อจะได้อยู่ด้วยกันนะ
อืม
แล้วลูกเขาน่ะแอบร้องไห้ไม่รู้เท่าไหร่ผมรู้ดิ
อืม
เพื่อนของลูกชายเขาเนี่ยนะ เล่าให้ฟังเมื่อก่อนลูกเขาต้องขึ้นศาลนี่ร้องไห้กันทั้งพี่ทั้งน้อง พ่อนี่ทุกข์ไหมทุกข์ไม่ใช่ไม่ทุกข์ความเป็นพ่อถึงจะดีชั่วยังไงเนี่ย ลูกลำบาก
อ๋อ
พ่อก็ถูก
ฮะ
ไหมเพราะงั้นทั้งหมดที่เขาทำเนี่ย โทษใครไม่ได้เลยนะ
อืม
จะโทษประยุทธ์ว่ามารัฐประหารเขารัฐบาลเขาโทษบิ๊กบังรัฐประหารเขาโทษสนธิมาไล่เขาโทษพระสุเทพไล่เขาโทษประชาชนไล่เขาไม่ได้เพราะเขาทำชั่ว
อืม
ถ้าเขาทำดีมีใครไล่เขาไหมล่ะ
ครับ
ก็ไม่มีคุณสุนันท์ก็ยังจะชมเขา
อ๋อ
ทุกคนก็จะต้องโอ้โหแม่รวยแล้วมันดีเว้ย
อืม
มันไม่ได้รวยแบบบิลเกตนี่
อืมอืม
ไอ้บิลเกตมันบอกว่ากูเหลือเงิน 5% ให้ลูกพอที่เหลือกูจะให้กับสังคมอันนี้ไม่มีนะ
อืม อืม เอาไม่มีเรื่องอย่างนี้ก็เรื่องทำบุญไม่ใช่เฉพาะทักษิณคนเดียวเนี่ยชินวัตรลองไปดูดิเรื่องทำบุญเนี่ยมันหายาก
ขนาด ก็สึนามิเนี่ยมันให้เท่าไหร่ไง
อืม
สึนามิมีเงินขนาดไหนมันให้เท่าไหร่ไอ้เบคแฮมยังให้เยอะกว่าเลยคนอังกฤษไม่รู้เรื่องเลยเตะบอลอยู่เนี่ย
อืม อืมอืม
ใช่ไหมเพราะงั้นคนต่างประเทศที่เขาไม่เกี่ยวกับประเทศไทยยังให้เยอะกว่ามันเลย เพราะงั้นความเค็มเนี่ยเขาเรียกว่ามหาสมุทรเรียกพ่อเลย
ฮะ
ไม่ใช่ทะเลเรียกพ่อนะแต่มหาสมุทรยังเรียกพ่อเลย
ครับ อืม
แม่มันเค็มได้ใจอ่ะ
ก็เป็นงานบังเกิดที่ไม่ค่อยคึกคักเท่าไหร่นะฮะเอา
เหงาหงอยนะ เหงาหงอย
66 ปีนะความจริง66 ปีเนี่ยผมยังรู้เลยว่าตอนนี้เราคิดช้าลงพูดช้าลงอะไรที่มันเคยกระตือร้นเนี่ยมันกระตือร้นมันนั่นไปแล้วนั้นต้องเตรียมตัวที่จะเป็นคนดีไปจากโลกนี้อย่างสงบใช่ไหม
หลงลืมละ มีความสุข
แล้วก็วางลูกฐานรากฐานให้ลูกหลานเราเป็นคนดี
ใช่
นะไม่ใช่วางลูกฐานรากฐานเราลูกเราต้องเป็นคนรวยลูกเราต้องเหนือคนเขาอะไรไม่ใช่ละฮะ คราวนี้ก็มานะฮะเขาก็มีการจัดงานหน้าตาก็ดูเหมือนคนฉลาดทั้งนั้นนะฮะจัดงานสมาคมชาปนกิจสงเคราะห์นะฮะ ไปเพื่อประชาชนตรงไหนก็ไม่รู้นะ กลุ่มแนวร่วมประชาธิปไตยต่อต้านเผด็จการแห่งชาตินปช. คือเขาจัดก็จัดนะยังงมงายอยู่ก็นั่นนะแต่ก็อยากบอกนิดนะมีเวลาคิดใหม่ได้ตังค์มาหรือเปล่าถ้าได้ตังค์ไม่ว่า เพราะว่าได้ตังค์เนี่ยมันไม่มีเหตุผลนะเอาตังค์นะฮะแต่ว่าถ้าไม่มีตังค์แล้วลบไม่รู้อีโหน่อีเหน่เนี่ยไปร่วมกับเขาเนี่ยคิดดูนะฮะ ลูกหลานเนี่ยคุณวันนี้เนี่ยจะไม่มีจะกินกันอยู่แล้วเดือดร้อนกันอยู่แล้วเพราะว่าไอ้รัฐบาลที่ในปล้นชาติโดยที่เอาเงินไปผลาญซื้อคะแนนเสียงในด้วยนโยบายประชานิยม
ครับ
และไอ้โครงการ700,000 ล้าน โครงการรับจำนำข้าวอย่างน้อยนะที่เสียหาย700,000 ล้านเนี่ยลองคิดดูมันมากมายขนาดไหน
700,000 ล้านนี่เอามาช่วยคนได้เยอะเลย
นะแล้วคนที่ทำเสียทั้ง พี่ชายก็ทำบริหารประเทศจนเกิดความวุ่นวายแผ่นดินลุกเป็นไฟนะลูกหลานคุณเคยได้รับคนดูแลไหม ที่ไปติดยากันบ้างไป ขับมอเตอร์ไซค์ซิ่งกันบ้างมีใครเคยพูดถึงไหม แต่คุณก็ไปเชิดชูเขาเหลือเกินนะ แล้วนี่พอน้องสาวมาก็เรื่องมีความประเทศวุ่นวายนะสร้างความแตกแยก แล้วก็ยังทุจริตกันมโหฬารมหาศาลอีก คุณยังมีหน้ามีตาไปร้องลูกหลานคุณอยู่ดีกินดีกันหรือเปล่าเนี่ยพวกนี้นะหน้าตาเหมือนคนฉลาดนะ ก็ว่าไว้เท่านี้แหละครับ ก็เป็นคนที่น่าจะพอรู้ผิดชอบชั่วดีได้แล้วนะเขามีรูปด้วยเนี่ยนะฮะคุณไม่อายลูกอายหลานกันบ้างเหรอฮะคิดอะไรเนี่ยมัน คนที่ปล้นประเทศเนี่ยนะทำลายชาติขนาดนี้ยังไปเฮฮาปาร์ตี้ถ้ารับเงินไม่ว่านะเพราะรับจ้างเนี่ยคุณรับจ้างคุณทำอะไรได้หมดนะแต่ถ้าไม่รับจ้างอย่าเพราะว่ามีคนที่เสื้อแดงแล้วก็สูญเสียไป
ครับ
ไม่น้อยนะฮะที่ตายก็ตายไปไอ้ที่ติดคุกนะเพราะว่าไปถูกยุยงปลุกปั่น
ครับ
เผาบ้านเผาเมืองติดคุก นะแล้วได้รับการช่วยเหลืออะไรบ้าง ไม่มีนะแต่ว่าหลงเขาไม่ว่าคดีหนึ่งมาตรา112ก็ไม่น้อยนะอากงอาเกิงตายในคุกอ่ะแล้วก็ไปเที่ยวโวยวายกันไอ้พวกรับเงินไอ้พวกแกนนำคือถ้า ต้องบอกว่า ไปรับใช้ทักษิณแล้วมันมีฐานะดีขึ้น อย่างไอ้เต้นไอ้ตู่ อย่างนี้ก็ พอไหวเพราะว่าเขาบอกชีวิต ไร้บอยอยู่แล้วเนี่ยไม่มีอะไรนี่ทักษิณทำไมเขามีฐานะเป็นรัฐมนตรีมีฐานะมีเงินเป็นหลายสิบล้านเป็นร้อยล้านน่ะที่แจ้งบัญชีกันเนี่ยนะ แค่นี้มันก็แบบเกินคุ้มแล้ว แต่ว่าไอ้คนที่ไปเผาบ้านเผาเมืองเขานะไปมีคดีไปทำร้ายเขาแล้วติดคุกติดตารางไปจับจ้วงแล้วติดคุกเนี่ยนะฮะเงินก็ไม่ได้ นะไปติดคุกฟรีนั้นเนี่ยพวกที่จุดเค้กจุดอะไรไปฉลองวันเกิดให้ทักษิณเนี่ย คิดหน่อยนะ มีสมองอยู่นะมันไม่ใช่ไขมันธรรมดานะมันคิด ผิดแชบผิดชอบชั่วดีมันแยกได้นะฮะ
คือตรงนี้คุณสุนันท์ผมเนี่ยนะ มันมีคนที่อยู่กับคนแดนไกลเนี่ยหลายสามประเภทประเภทหนึ่งอย่างที่คุณบอกสู้แล้วรวย ประเภทหนึ่งก็คือว่าเป็นหัวคะแนน ของพรรคการเมืองเขาเรียกก็มีผลประโยชน์ได้บ้างน้อยลงหน่อย ที่เหลือก็เป็นประชาชน ที่บางทีเขาไม่รู้เหมือนกันว่าอะไรถูกอะไรผิดข้อมูลมันไม่ถึงที่น่าเสียใจคือรัฐบาลปัจจุบัน ไม่ได้เอาความผิด ของคนเหล่านี้ของคนนักการเมืองเนี่ยมาตีแผ่ให้คนทั้งชาติได้รู้นะ ไอ้ตัวนี้คือสำคัญเพราะว่าปัญญาเนี่ยคือตัวสำคัญที่สุด
มันพลาดไปแล้วในรัฐบาลตอนรัฐบาล อภิสิทธิ์เวชชาชีวะ
มาตลอดเลยรัฐบาลเนี่ยมาจากการเลือกตั้งมันก็ไม่ยอมตีแผ่เพราะไม่อยากให้เกิดความขัดแย้ง
ครับ
ให้ไอ้พวกนั้นมาต้านเราในรัฐสภาเยอะ
กลัว
ก็จับเขาเรียกสูเอียกันนะเฮ้ยกูไม่เล่นงานมึงมึงอย่าด่ากูเรื่องนี้มึงอย่าเปิดฟอกอภิปรายกูเรื่องนี้มึงเบาหน่อยต่อรองการเมืองกันอย่างเดียวแต่ประชาชนไม่ได้อะไรเลย ถ้าประชาชนได้รับรู้นะ ว่าไอ้คนแดนไกลมันไม่ดียังไงตระกูลนี้เอาเปรียบประเทศนี้ยังไง
อืม
นะแล้วประเทศนี้เนี่ย รัฐเนี่ยนิติรัฐหรือนิติธรรมมันไม่ถูกต้อง ถ้าเพื่อรัฐบาลเนี่ย เอาปัญญาคนเป็นตัวตั้งก็ต้องให้ความรู้ แต่นี่ไม่ให้ไง พอไม่ให้คุณสุนันท์คุณพูดให้ตายเลย น่าจะเลิกได้แล้วนะน่าจะปองดองนะก็ไอ้นั่นมันยังคิดช่วยอยู่ว่าปองดองอะไรอะโจรกับตำรวจมันปองดองกันได้ยังไง
อืม อืม อืม
โจรกับตำรวจนี่นะ มันจนตายกันไปข้างหนึ่งมันก็ปองดองไม่ได้เพราะคนหนึ่งมันรักษากฎหมาย
อืม
อีกคนหนึ่งแม่งจะต้องจี้ปล้น เป็นสันดานถ้าไม่ใช่สันดานมันปล้นแล้วมันเดี๋ยวมันหยุดนะแต่ถ้าเป็นสันดานตำรวจมันต้องเอาให้ตายอะ
อืม อืม
ถ้ามึงไม่ยอมก็วิสามัญ นี่มันเป็นโลกของทุกประเทศนะ ไม่ได้หมายถึงประเทศไทย ถ้าคุณไม่เข้าใจกฎเกณฑ์ตัวนี้นะคุณเป็นผู้ปกครองบ้านเมืองชิบหายเลยเพราะอะไรเฮ้ยปองดองไปหมดเลย
อืม
โจรตำรวจพระโจรไอ้โจรผ้าเหลืองก็มีอีก
อืม
โจรผ้าเหลืองมึงก็ไม่ทำอะไรอีก
อืม
นะคราวนี้มันมีคำพูดอยู่อันซึ่งผมอยากจะคุยกับท่านนายกอ่ะ บางเรื่องที่ท่านใช้มาตรา44เรื่องเด็กแว้น
อืม
เรื่องลอตเตอรี่ เรื่องอะไรมาตรา44แต่ทำไมเรื่อง บางเรื่องทำไมไม่ใช้
ธรรมชโยก็ไม่ใช่
ธรรมชโยก็ไม่ใช้เรื่องข้าวสารที่ทำผลาญเงินกันไปอย่างนี้ก็ไม่อายัดทรัพย์
ฮะ อืม อืม
ท่านบอกให้เป็นไปตามตัวกฎหมายก็ต้องถามท่านว่าแล้วกฎหมายมันเดินไปตามที่มันควรจะเดินไหมล่ะ
เอายกตัวอย่าง
ทำไมมันช้าล่ะ
ยกไอ้ ปลดยศทักษิณเนี่ย
ถอดยศทักษิณอย่างเดียวอะตามตัวบทกฎหมายคุณประยุทธ์ตอบหน่อยเฮ้ยกฎหมายประเทศไหนว่ามันเป็นอย่างนี้
อ่า
เขาปลดมาแล้วกี่พลเอกอะ
<laughs> อ่า
ใช่ไหมแล้วอันนี้เนี่ยคุณประยุทธ์คุณเหนือกว่าศาลหรือไง ก็ศาลก็ตัดสินแล้วจำคุก2
อืม
ปีอะแล้วมันหนีพอหนีแล้วทำไมไม่ปลดอะ แล้ววันนี้ที่สำคัญที่สุดคุณเป็นนายกคุณมีอำนาจสูงสุดม.44
อืม
ก็มีแล้วสมยศมันไม่ทำอะไรอะ
อืมอืม
สมยศมันลากยาวอะ
อืมอืม
แล้วคุณประยุทธ์คุณไหนคุณบอกว่าตาม กฎหมายประเทศนี้เนี่ยมันเดินอย่างยุติธรรมหรือเปล่า
มันเดินอย่างนี้เหรอ
มันเดินแบบนี้เหรอคุณประยุทธ์เพราะงั้นคุณก็ต้องรู้จักใช้มาตรา 14 กับเรื่องที่ควรใช้สิเรื่องใหญ่ๆเนี่ยปฏิรูปตำรวจอ่ะ คุณก็ไม่เอา ปฏิรูปเนี่ยคุณบอกคุณปฏิรูป 10% ที่เหลือเดี๋ยวให้รัฐบาลหน้ามันทำ รัฐบาลหน้าไม่ทำคุณประยุทธ์รับผิดชอบอะไร เดี๋ยวพระสุเทพสึกออกมาอีกนะพระสุเทพเนี่ยเขาวางเป้าเลยนะเขาบอกเขาออกมา
อ่า พรุ่งนี้นี่พรุ่งนี้ศึกแล้วเนี่ย
วันที่ 28เช้าเลยเขาบอกว่าเขาจะอย่างนี้เดี๋ยวผมจะคอยตามดูพระสุเทพเป็นพระนะ
ฮะ ครับ
ประกาศแล้วเนี่ยนะอย่าคืนคำนะ
ครับ
เขาบอกเขาจะมาออกมาเพื่อปฏิรูป ต่อสู้เรื่องปฏิรูปถ้าอย่างนั้นเนี่ยเอาให้มันครบนะปฏิรูปพลังงานต้องพูดนะปฏิรูปอะไรพูดให้ครบนะทุกอย่าง
ตอน ฮะ ครับ ตอนนี้ปฏิรูปเลยนะมันเป็นศัตรูกับปรองดองนะ
อ้าวใช่สิ ปฏิรูปกับปองดองคนละเรื่องนะ
ก็เรื่องมันเป็นศัตรูกันนะเพราะปรองดองเนี่ยทำให้ไม่เกิดการปฏิรูป
ใช่ ไม่ถึงไม่เกิดเพราะว่าพอบอกปองดองนะก็เอาแบบเดิมสุดท้ายมึงก็ไปเลือกตั้งกันเดี๋ยวมาพูดรัฐบาลแห่งชาติว่าคุณกำลังจะกลับเข้าไปในที่ที่มันโสโครกเหมือนเดิมใช้นักการเมืองเป็นเครื่องมือเพื่อจะมีอำนาจกัน
ครับ
แล้วอะไรจะดีขึ้นกับประเทศไทยผมอยากจะดูว่าพระสุเทพศึกมาแล้วคุณจะเงียบเหมือนที่ผ่านมาไหม
ครับ
เพราะว่าคุณเนี่ยนำประชาชนหลายล้านคนคุณตั้งมูลนิธิมวลมหาประชาชน ประชาชนต้องการอยู่ 3-4 เรื่องหนึ่งถอนรากถอนโคนระบบทักษิณ ถ้านี่ไม่ยอมปฏิประนอมกับใครด้วยนะพระสุเทพพูด
ฮะ
อยู่บนเวทีเราไม่คุยกับใครไม่เจรจาใครทั้งนั้นต้องถอนรากถอนโคน สองต้องปฏิรูปโดยเฉพาะตำรวจในพระสุเทพพูดเลย
โอ้อันนี้ขอเรื่องเดียวขอออกมาเรื่องนี้ก็ได้เอาเรื่องนี้เรื่องเดียว
แล้วก็ เรื่องปฏิรูปเรื่องอีกหลายเรื่องเพราะงั้นเนี่ยวันนี้เนี่ยนะกปปสเนี่ยนะแกนนำเนี่ยเฮ้ยมึงทำไมเงียบกันนัก
ขอเรื่องนี้ขอเรื่องนี้ อ่า อืมเออ
ทำไมอะกับประยุทธ์นี่คุณไม่กล้าพูดอะ
เออ เออ
มีแต่พวกผมพูดอะ
อืม
เฮ้ยออกมาช่วยกันหน่อยสิให้คุณประยุทธ์แกทำดี
ช่วยกันช่วยกัน อืมช่วย
คุณประยุทธ์ทำดีประเทศก็ได้คุณประยุทธ์ก็เป็นวีรบุรุษ
อืม
เพราะงั้นช่วยผมอีกสักแรงได้ไหมไม่งั้นคุณประยุทธ์แกโกรธผมตายห่าแล้ว
เราอยากได้วีรบุรุษแล้วเชียร์ด้วยชมด้วยส่งเสริมเข็นกัน
โอ้โห
<laughs> อุ้มก็อุ้มอุ้มให้เป็นวีรบุรุษก็จะอุ้มกันนะ
นี่แหละ คุณเชื่อไหมว่าโอกาสคุณประยุทธ์นี่ดีที่สุดนะ
ฮะ ครับ
ที่จะตั้งคนดี ขึ้นมาปกครองบ้านเมืองเพราะไม่ต้องไปผ่านใครสภาสเปอร์ไม่ต้องยุ่งกับใครไม่มีพรรคการเมืองไม่ต้องมาโควต้าเนี่ย
อืม อืม
ทำไมคุณประยุทธ์ถึงตั้งคนดีไม่ได้
ครับ
ก็แสดงคุณประยุทธ์เองแบบมีปัญหาไม่ใช่ครม.มีปัญหาแล้วนะ
ฮะ
คนเขาถึงมีหลายคนบอกเอ๊ะปรับประยุทธ์หรือปรับครม.
<laughs> เอาต่อแล้วต่อนะเดี๋ยวค่อยจบท้ายด้วยเด็ดพี่
เชิญเลย
ไม่เรื่องรัฐบาลแห่งชาติอะ
รัฐบาลแห่งชาติคือเป็นอย่างนี้ ผมทราบมาว่าเขาเดินเกมกันอยู่สองสาย คุณประยุทธ์เนี่ยก็มีสายคุณสมคิดเดินอยู่ คุณประวิตร ก็เดินอยู่มีสายเดินให้
อืม
สายคุณเนวินสายใครต่อใครนี่แหละ ก็กะว่าถ้ามีเลือกตั้งเพราะเขายังไงเขาบอกว่าต้องมีเลือกตั้งคุณประยุทธ์ก็บอกมีเลือกตั้ง
ครับ
ส่วนเลือกตั้งเนี่ย
อ๋อมันต้องมี
จะจัดการปัญหาเรื่องซื้อเสียงได้ไหมเขาก็ไม่ตอบรัฐบาลจะคอร์รัปชันจะจัดการยังไงเขาก็ไม่ตอบนะถ้าไม่มีการปฏิรูปสองอย่างเนี้ยการเมืองเหมือนเดิม คราวนี้การที่จะวิ่งกันอยู่สองสายเนี่ย ใช้ใครสุดท้ายใช้พวกเดียวกันหมดเลย สมคิดก็ยังต้องใช้คุณเนวินนะ สมคิดก็ยังไปคบกับสุดารัตน์นะ
อืม
คบกับใครต่อใคร
อืม
ทางฝ่าย ประวิตรก็คบกับพวกนี้เหมือนกัน อย่าให้ผมบอกเลยว่าใครสนิทกับสุดารัตน์คนของคุณประวิตรเนี่ย นะเพราะงั้น
อืม
สุดท้ายคุณใช้นักการเมืองเก่าหมดเลยใช้สมศักดิ์เทพสุทินใช้นู่นใช้นี่ มันก็เลยถึงบอกไงโครงการหลายโครงการของคุณประยุทธ์เนี่ยคุณประยุทธ์อาจจะไม่รู้เรื่อง ไม่ได้ไปงาบอะไรกับเขาอะ
อืม อืม
แต่โครงการก่อสร้างหลายโครงการเนี่ยนะมันได้กับไอ้พวกที่กำลังจะทำรัฐบาลแห่งชาติกันบริษัทก่อสร้าง
คนอื่นนะ <laughs> อืม
ซึ่งเป็นนักการเมืองกันอยู่หลายคนในนั้นอะ
อืมอืม
ได้โครงการใหญ่ๆไปเพราะงั้นทหารรัฐประหารผมจะบอกเลยนะฮะประเทศนี้เสียหายเพราะทหารและนักการเมือง
อืม
ที่ไม่ปฏิรูปประเทศ ผมใช้คำนี้นะก็คุณรัฐประหารมาเสร็จคุณไม่ปฏิรูปเลยคุณบอกให้รัฐบาลหน้าปฏิรูป
อืม อืม
มันก็เลยเป็นการเลือกตั้งแบบเดิมไงเพราะงั้นทหารเนี่ยรัฐประหารมาตั้งแต่บิ๊กบังก่อนบิ๊กบังไม่รู้กี่ปีอ่ะ ถนอมก็ใช้นักการเมืองนะจนต้องรัฐประหารตัวเอง สุจินดาก็ใช้นักการเมืองนะ
<laughs> อืมใช่ใช่
พรรคการเมือง
ถูกถูกถูก
ถูกไหมบิ๊กบังก็ใช้นักการเมืองนะ
อืม
ประยุทธ์ก็หันกลับมาใช้นักการเมืองอีก วันที่ไปงานของคุณสมคิดเนี่ยมันบอกชัดเลยคุณประยุทธ์เสียนะฮะไม่ได้ว่าได้ เพราะอะไรคุณสมคิดเนี่ยเขาอยู่กับพวกนักการเมืองพวกนี้อยู่แล้ว คุณประวิตรก็คบอยู่กับกลุ่มนักการเมืองอีกกลุ่มหนึ่งอยู่แล้ว สรุปแล้วก็คือคุณรัฐประหารทำไม คุณรัฐประหารเพื่อที่จะให้นักการเมืองกลับมามีอำนาจกันอีกตั้งรัฐบาลแห่งชาติ
อืม
ผมมองว่าประเทศไทยรัฐประหารครั้งนี้ชักจะเดินไปตามรอย
ชักเละแล้วชักเละแล้ว
ชักเละและเดินไปตามรอยของอะไร
อืม
ของ รุ่นพี่ที่เป็นทหารซึ่งไม่มีอะไรแล้วไหมไม่มีครีเอทีฟทางการเมือง
อืม อืม
ก็ใหม่ๆเลย ทำไมคุณต้องเลือกตั้งล่ะ
อืม
ประเทศจีนไม่เห็นมีเลือกตั้งเลย
อืม
มันเลือกตั้งแบบประเทศจีนแต่ทำไมมันเป็น เศรษฐกิจจะขึ้นอันดับหนึ่งแล้ว
อืม
ทำไมมันกลายเป็นมหาอำนาจจากประเทศยากจน
ฮะ
คุณทำไมจะต้องการเมืองแบบตะวันตก
ครับ
คุณไม่รู้จักคิดไง
ที่ ต้องที่ต้องมีเลือกตั้งเพราะว่า คน <laughs> รัฐบาลชุดนี้ยังเรียกคะแนนนิยมจากมวลชนไม่ได้ถ้าเรียกคะแนนนิยมแบบคนทั้งประเทศเนี่ยเขาให้นะเขาบอกโอ้ยคุณอย่าไปเลยเลือกตั้งไม่เอาจะเอาประยุทธ์เนี่ย
ผมบอกให้ คุณสุนันท์ผมดูจากการบริหารประเทศ1 ปีกว่า ไม่มีทางที่ประชาชนจะรักคุณนะ แล้วที่เขารักเขาก็รักเพราะเขาไม่รู้
ครับ
แต่ประชาชนที่รู้เขาไม่รักเพราะอะไร คุณดูซิว่าคุณดูแลคนยากคนจนแค่ไหน
อืม
เวลาคุณพูดถึงเกษตรกรคุณบอกคุณไม่มีสตังค์ แต่เวลาคุณพูดลงโครงการต่างๆที่ไอ้การก่อสร้าง
โอ้โห เป็นแสนล้าน
คุณกี่บาทคุณก็มีหมดเลย
อืม
ถูกไหมอันที่สอง คุณดูซิไปตรวจดูนะเดี๋ยวปลายปีนี้เจ้าสัวรวยกันชิบเป๋งเลย แต่คนจนลากเลือดเลยปตท.จะกำไรกันอีกเป็นแสนล้านอะ
อืม
แต่คนจนลำบากอะเพราะงั้นมันกลายเป็นว่านายกเนี่ยนะรัฐบาลไม่ได้มากำกับให้เกิดความยุติธรรมในการที่จะต้องถ้าพูดกันตรงๆนะรัฐบาลต้องดูแลคนจน
ครับ
มากกว่าดูแลคนรวยด้วยซ้ำไป
อืม
เพราะคนรวยยังไงเขาเอาตัวรอด
ครับ
แล้วคนรวยเนี่ยที่มันรวยมากเนี่ยนะต้องหนุนมันไปสู้ต่างชาติมึงจะให้กูช่วยอะไรบอกมา
อืม
แต่อย่ามาละรานการค้าขายการทำมาหากินของคนจน
เออหากินกับพวกเราเนี่ยกินกันเองอ่ะ
อันนี้ไม่ได้ ชื่อ
เก่งนะก็ออกไปสู้ต่างประเทศ
แล้วโดยเฉพาะเรื่องป่าที่พูดอะ
แต่ออกไปต่างประเทศเนี่ยพวกเครือบริษัทใหญ่ๆอย่างเงี้ยไปต่างประเทศแล้วเรียบร้อยสู้เขาไม่ได้
แต่หลายหลายอันสู้ได้นะคุณรู้ไหม
ไม่ก็มีแต่ว่าบริษัทใหญ่ๆเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยไปเนี่ยจะสู้เขาไม่ได้
ใช่
เพราะว่าอะไรหนึ่งเงื่อนไขคุณจะจ่ายเงินยัดเงินใต้โต๊ะขออำนวยความสะดวกอย่างอื่นไม่ได้
มันเคยชินกับเราทางนู้นเขาไม่เป็น แต่นี้ตัวสำคัญที่สุดคืออะไร ทั้งหมดเนี่ยคนเขาไม่รักคุณเพราะอะไรทำไมเห็นไหมเขาถึงตกไง ต้องปรับครม.ก็เพราะอะไรก็เพราะตกไง
ครับ
มันอยู่ไม่ได้งั้นพอจะปรับปุ๊บเนี่ยประเด็นคือคุณประยุทธ์ไม่มีครีเอทีฟเศรษฐกิจใหม่ๆแล้วไม่ยึดเอาคนจนเป็นตัวตั้ง
ครับ
นะอันนี้ผมพูดกับคุณประยุทธ์ตรงๆนะคุณบอกว่าคุณจะทำเยอะแค่ไหนก็ตามลองไปดูดิ ไอ้ที่เยอะของคุณเนี่ยคนจนมันได้เป็นน้ำเป็นเนื้อแค่ไหน แต่คนรวยได้หมดนะ
ฮะ เอามาเรื่องของเสด็จพี่ พร้อมพงษ์
โอ้แกเข้าสู่พื้นที่อันตราย
ครับคือไอ้นี่เนี่ยเป็น ในสัปดาห์เดียวนะฮะตอนนี้คดีเนี่ยตัดสินทั้งเสื้อเหลืองเสื้อแดงนะฮะตัดสินกันมาฮะ
เขาก็ว่าตามเนื้อผ้า
มันงวดขึ้นมาแล้วนะฮะก็อาทิตย์ที่แล้วนี่ก็มีสามคดีนะเสื้อแดง ก็พวกแบ่งแยกดินแดงขึ้นป้าย นะทางภาคเหนือ
ขึ้นไปขอแยกประเทศไทยเป็นประเทศล้านนา
ก็นั่นดีนะศาลปราณีนะก็รอลงอาญาพอมาตั้งวิทยุเถื่อนที่แถววิภาวดีรังสิตนะฮะปี51ที่เราไปที่สนามบินดอนเมืองนะฮะ
แถวลำลูกกาแถบนั้นนะแต่ปทุม
ไม่ฮะ
ใช่ไหม
วิภาวดี
วิภาวดีอ๋อ
สามแยกสามเหลี่ยมดินแดงนะฮะ
ซอยตรงนั้นแหละ
คือเราไปเนี่ยขึ้นกระบวนไปก็มันจะมีกุ้ยพวกนี้นะปลุกระดมคนแล้วก็เอากุ้ยมาเนี่ยคอยเฟี้ยงคอยตีคอยอะไรพันธมิตรที่เอารถผ่านไปตำรวจก็ไม่สนใจนะสุดท้ายเนี่ยพอชุดใหญ่ไปกาดชุดใหญ่ไปผมยังจำภาพได้ลุยมันซะเลยนะฮะถล่มนะแล้วเผารถไปเลยดีนะตำรวจไม่มาช่วยนะเพราะถ้าช่วยแล้วสงสัยเกิดเรื่องที่มันยำเนี่ยตำรวจไม่เห็นสักตวง
อ๋อ
นะก็ ไอ้วิทยุที่ระดมนั่นนะฮะในซอยวิภาวดีนี่
ครับ
ก็ปรากฏว่าไอ้แท็กซี่ที่ได้ใหญ่ได้โตนะทักษิณให้ชินวัตรหาบุญภาคหนี
ได้ใหญ่โต หนีเหรอ
ศาลตัดสินวิทยุเถื่อนเนี่ย2 ปีไม่รอลงอาญาติดคุกนะ
อ๋อหนีไปแล้ว
ไอ้นั่นหายตัวเลย
โอ้ นกเบิร์ดโนนกรู้
แต่มันจะอยู่ที่ไหนอ่ะ มันต้องเอาจับมา กองทัพตอนนี้รถทหารวิ่งทั่วประเทศนะ ผมว่าเรื่องการข่าวก็ไม่เป็นรองตำรวจอยู่หน่อยๆนะในพื้นที่ มันหนีไปไหนไม่ได้แล้วครับตามจับมันนะครับนะฮะนี่ฮะ โอ้โห
แท็กซี่ได้ดี
เป็นคนที่ อย่าไปเรียกได้ดีผมไม่ใช้คำนี้
ได้ดีกับคนชั่ว
เนี่ย แล้วก็มาล่าสุด สองคดีนะฮะล่าสุดก็คดีพร้อมพงษ์
พร้อมพงษ์
นั่นหมิ่นกับอีกคนหนึ่งอดีตสส
หมิ่นประธานศาลปกศาลตุลาการรัฐธรรมนูญ
ก็ตอนนั้นถ้า ย้อนดูนะ เวลาพร้อมพงษ์หรือพวกสสเพื่อไทยนะไอ้พวกเสื้อแดงทั้งหลายในเวลาพูดเนี่ยมันไม่เกรงกลัวเลยทั้งสิ้นนะ
ไม่กลัว ไม่กลัว
เพราะว่าตอนนี้ระบบทักษิณภายใต้รัฐบาลยิ่งลักษณ์เนี่ยมันอำนวยความสะดวกทุกอย่างหนึ่งคดีหลายคดีเนี่ยถูกตัดตอนตำรวจไม่จับไม่ส่งฟ้องทำสำนวนอ่อนแต่ถ้าพลาดไปแล้วเนี่ยเป็นคดีที่ค้างค้างมาจากรัฐบาลชุดก่อนนะมันจำเป็นต้องติดคุก มันก็จัดคุกไว้ให้ที่โรงเรียนตำรวจบางเขน
บางเขนติดแอร์ให้เสร็จ
มีคาราโอเกะมีอะไรเนี่ยนะมีเด็กใช้ซื้อโอเลี้ยงได้สบายใช้ตำรวจได้สบายนะเป็นคุกสวรรค์นะเอาอย่างเงี้ย
มีคาราโอเกะ
มันที่พวกนี้มันกล้าหาญก้าวร้าว เป็นอันธพาลปากมากปาก เหมือนเด็ดพี่เนี่ยที่ให้ฉายากันเลยนะ ตอนนี้ก็ต้องไปแสดงละคร เชิญ <laughs>
อยู่
ที่
ในคุก
อยู่ในคุกกันนะ เราไปย้อนดูเนี่ยทั้งหลายทั้งปวงที่พวกนี้มันซ่าได้นะเป็นอันธพาลเป็นกุ้ยเป็นอะไรเนี่ยนะเพราะว่า นิติรัฐไม่มี
ถูก
ถ้าเกิดว่าพร้อมพงษ์เนี่ยโดนติดคุกตั้งแต่ปีบีโมปี5556นะโดนติดคุกมาก่อนเพราะหมิ่นหรือใช้วาจาไปก้าวร้าวคนอื่นเขาเนี่ยผมว่าขบวนการเสื้อแดงเนี่ยก็คงไม่สร้างเห
ถูก
มือนที่ผ่านมาแต่ว่านิติรัฐมันไม่มีไง
คือ ใช่คือคุณสุนันท์หัวใจเนี่ยกฎหมายมันเป็นกระดาษ
ครับ
คนปฏิบัติหน้าที่ตามกฎหมายเนี่ยสำคัญ หนึ่งยุติธรรมไหม สองทำหน้าที่อย่างจริงจังไหมและที่ผ่านมาทั้งหมดที่มันบ้านเมืองวุ่นวายหมดเพราะตำรวจไม่ได้ทำหน้าที่ตำรวจ
ครับ
ถ้าตำรวจเข้มงวดทำตามกฎหมายแต่ต้นนะ ทหารก็ไม่ต้องออกมารัฐประหารก็ไม่ต้องเกิดใครทำผิดจับติดคุกถูกไหม
ครับ
แต่นี่มันไม่เป็นไง
อืมนิติรัฐ
เพราะว่าตำรวจไปให้เขาติดยศ มีวันนี้เพราะพี่ให้
อืม อืม
พี่มึงให้แล้วประชาชนกูไม่สนเลย
ฮะ
นี่ไอ้ตรงเนี้ยมันทำให้บ้านเมืองเราถึงวินาศสันตโลเขาถึงบอกว่าต้องปฏิรูปตำรวจไงคุณประยุทธ์
เลย ฮะนี่แล้วเขาสอบกันไปถึงไหนแล้วเนี่ยเชื่อสูป่ะ
ใครนะ ใครนะ
เนี่ย พี่ให้อ่ะ ไอเรื่องพกปืนขึ้นสนามบินเนี่ย
ยังให้พี่เขายังเหนื่อยอยู่
เหรอ
ยังให้พี่เขานอนพักอยู่
อ่ะ
<laughs> โอ้โห
ก็ท้ายนี้จะนะฮะพี่น้องเสื้อแดง ระดับมวลชนนะฮะ
ครับ
อย่าไปห่วงเด็ดพี่เขา เพราะว่าเหมือนไม่ต้องห่วง
ไม่ต้องห่วง
กับไปเต้นในตู่ขบวนการพวกนี้นะฮะเพราะฐานะเขา สบายแต่พี่น้องที่เป็นแนวร่วมแล้วไปเชื่อเขาไปฟังเขานะร้องห่มร้องไห้จะเป็นจะตาย กับทักษิณเนี่ยนะ ลองดูสิฮะมวลชนระดับล่างเวลามีปัญหาแล้วเนี่ยคุณช่วยเหลือตัวเองนะติดคุกใครก็จะไปดูแลคุณนะฮะนี่เด็ดพี่ติดคุกเนี่ยเขาก็ได้อะไรไปเยอะนะฮะงั้นไม่ต้องไปเห็นใจตัวพี่น้องตัวท่านเองฮะ
เอาตัวให้รอดก่อน
ตั้งแต่ ท่านไปกราบไหว้บูชาทักษิณเนี่ยนะไปร้องห่มร้องไห้จะเป็นจะตายแทนเขาเนี่ยชีวิตท่านดีขึ้นไหมครอบครัวถ้ารอบข้างท่านดีขึ้นไหมนะแล้วคนที่เขาติดคุกอยู่นะฮะเผาบ้านเผาเมืองเนี่ย
ครับ
ใครไปดูแลเขาบ้างไหม
นี่แหละนะ
ไปดูให้ดีนะอ่ะเวลาหมดแล้วครับลาไปก่อนสวัสดีครับ
หมดแล้วหมดแล้ว สวัสดีครับ